สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาตัดแต่งใบมะเขือลายของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นซะหน่อย ใบเขาไม่สวยใบเขาเริ่มมีปัญหา นะเป็นโรคนู้นโรคนี้แต่เขายังติดดอกออกผลเห็นไหมจ๊ะ นี่ เขายังติดดอกออกผลให้เราเยอะแยะตะแปะเป็นลม เพราะฉะนั้น ริดใบออก ให้หมดเลย เอาเฉพาะใบอย่างเดียวก็ได้ ใครจะตัดแต่ง ออกหมด แล้วก็ให้เขาแตกใหม่ก็ไม่มีปัญหา นะจ๊ะ เราก็ดูแลสุขภาพพืชผักต้นไม้ของเราให้ดีๆ เขาจะได้ติดดอกออกผล ให้เรากิน อันไหนดู กิ่งเขาไม่ค่อยงามก็ตัดได้ อุ้ยมองไม่เห็น อร่อยนะเนี่ยสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นให้มาเนี่ย ค่อยๆตัดไป ทำสวนไปร้องเพลงไป หากแม้นเลือกเกิดเองได้ คนทุกคนเลือกเกิดอย่างไร ก็ตามใจเขา ปรารถนา แต่ตัวฉันนั้นขอตั้งสัจจวาจา ถึงชาตินี้ ชาติหน้า ปรารถนาเกิดมาใกล้ คุณ พร้อมไหมจ๊ะ <laughs> หากร้อนผิวกายใจระทม ตัวฉันยอมเลือกเกิดเป็นลม เฝ้า อ่อนละมุน งามดีนะ แล้วร้องเหล็กไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ใครร้องได้ก็ร้องไป นี่ เดี๋ยวพอตัดแต่งเสร็จก็ใส่น้ำหมักเลยนะจ้าทุกคน เนี่ยน้ำหมัก เศษอาหารใส่เข้าไปเลย อุ้ยดูสุขภาพดีจัง ก็ดูแล้วถ้าอาการไม่ค่อยดีก็ตัดแต่งไปเลยก็ได้ นี่ เห็นเขา ติดดอกออกผลอย่างนี้บางทีเราก็ตัด ให้เขาแตกใหม่นะ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ใครจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่ เพราะว่า พวกเราอะ แต่ละคนก็ปลูกไม่เหมือนกัน คือวิธีการปลูกวิธีการดูแลต่างกันไง เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เลย เราเป็นคนที่ชอบถ้าเกิดต้นพืชต้นผักของเราเขามีสุขภาพไม่ค่อยดี เราก็จะ ตัดทิ้งเลยนะเนี่ย เนี่ยเก็บไว้ อันนี้แกะแล้วโรยตรงไหนก็โรยตรงนี้ก็ได้ แกะแล้วก็โรยเม็ดหวานๆไปซะ ตัดดีไหมเราชอบตัดน่ะพอเราเห็นแบบอาการเขาเป็นแบบนี้แล้วเราชอบ ตัดเลย ถึงแม้เขาก็จะติดแต่เรามีอีกต้นนึงเดี๋ยวเราต้องไปตัดแต่งเขาเหมือนกัน ตัดเลยดีกว่า ดูแล้วหลายคนก็จะเสียดายใช่ไหม มันก็เสียดายนะคนรักการปลูกอะ กำลังงามๆมันไม่งามหรอกดูยอดเลยดูยอดเขามีปัญหานะเราว่า ตัดไปซะให้เขาแตกใหม่ เวลาตัดแต่งต้นไม้ปุ๊บก็ต้องใส่ปุ๋ยทันทีเลย อืม ตัดให้เขาแตกใหม่อันนี้จริงๆเราตัดเขาไปรอบนึงแล้วนะเขาแตกใหม่นั่นเนี่ย อุ้ย สาบเสือ เอาสาบเสือมาใส่หน่อยดิ นี่ สาบเสือนี่ เป็นพืชที่บำบัดน้ำเสียได้เป็นอย่างดีแล้วก็เอามาเลย เฮ้ยถั่วนี่ถั่วนี่หว่า เออ เอาถั่วมาไว้ด้วยนะเนี่ย ทีนี้ มีกระถินด้วยอ้าวกระถินมาใส่หน่อยทำปุ๋ย พวกเนี้ยเอามาใส่ใส่ไว้ เป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วก็เอาจุลินทรีย์ราดรดราด แป๊บเดียวย่อยสลายแล้ว คืนไป ให้แตกใหม่เดี๋ยวสวยงามแน่นอน พอแตกมาใหม่แล้วสวยสวย เขียวเชีย ก็ต้องดูแลดีๆ ปลูกแบบปลอดสารไงเข้าใจป่ะ ถ้าดูแลไม่ดีก็อดกินเหมือนกัน ทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งแมลงศัตรูพืช ป่าเหนือเมื่อนา ดอกไม้บาน ลมฝนบนฟ้าผ่านฟ้ามองดังม่านน้ำตา อารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะมีความสุขอันนี้ก็เป็นปุ๋ยให้ ต้นเขาเลย ตัดแล้ว เป็นปุ๋ยให้หมด นี่แล้วก็ทำแบบนี้นะจ๊ะ นี่เลยแป๊บเดียวจะย่อยสลาย ปลูกได้ต้องขยายเป็นและดูแลเป็นด้วย โอ้ย นิ้วไม่ได้ดูนิ้วโผล่เมื่อกี้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดแต่งไปนะจ๊ะทุกคน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ดูแลสุขภาพให้ดีเด้อ แค่นี้นะ